ทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุหลวง หรือพระเจดีย์โลกะจุฬามณี ณ นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว แลนด์มาร์คสำคัญที่เราพลาดไม่ได้นะทุกคน ค่าเข้า 30,000 กีบ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 46 บาท 47 บาทนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนของแต่ละวันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เดินวนทางด้านซ้าย จะเจอกับศิลปะต่างๆ พระพุทธรูปต่างๆ สามารถเดินชมได้อย่างสบายนะครับ มีหลังคาให้เราเดินรอบเลยครับ กำแพงโดยรอบนะครับที่เรากำลังเดินต่อไปนี้ ถูกออกแบบมาให้เหมือนกับป้อมปราการ และมีรูสามารถสอดส่องได้ภายนอกได้นะครับ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ สิ่งสำคัญ ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวลาว มีความสำคัญมาก และได้อยู่บนธงชาติของสปป.ลาวด้วยครับ มีประวัติการก่อสร้างนับพันปี ไม่ต่างจากพระธาตุนครพนมของประเทศไทยเลยครับ เล่ามาขนาดนี้แล้ว ทุกคนอยากรู้ไหมครับ ว่าทำไมถึงมีความสำคัญยิ่งนัก
ตรงบริเวณรอบข้างนะครับ ก็จะสามารถเดินได้แล้วก็มีศิลปะต่างๆ โชว์อยู่นะครับผมพระพุทธรูปหรือว่าภาพถ่ายในอดีตโชว์อยู่นะครับ ทางด้านเดินรอบเลยครับ
ภายด้านในเจดีย์สีทองแห่งนี้
สวยงามมาก
เป็นที่ประดิษฐานของพระอุลังธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือกระดูกชิ้นส่วนตรงอกของพระพุทธเจ้า จึงได้สร้างเจดีย์สีทองครอบเอาไว้ และบริเวณด้านข้างก็มีลักษณะเหมือนกับป้อมปราการที่ครอบเอาไว้ป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ อย่างที่ทุกคนกำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีศิลปะต่างๆ รูปภาพ รูปวาดต่างๆนะครับ พระพุทธรูปเก่าแก่ที่สมัยโบราณมาเก็บมาแสดงโชว์ณตอนนี้เหมือนกับเราเดินในพิพิธภัณฑ์เลยครับ รูปภาพหรือรูปวาดต่อไปนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในแต่ละยุคในแต่ละสมัย สามารถลงไปถ่ายรูปได้ครับ ไม่ว่าจะมุมไหนด้านไหนจะเหมือนกันทุกด้านเลยครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปกันต่อ อยากให้ทุกคนกดปุ่ม Subscribe ก่อนครับ กดเลยครับ กดเลย กด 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 เมื่อเราเดินชมครบ 4 ด้าน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันอย่างจุใจแล้ว ผมจะพาไปพบกับ อนุสาวรีย์ของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ตั้งอยู่บริเวณด้านนอก ตรงทางเข้าของพระธาตุหลวง เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของอาณาจักรล้านช้าง และเป็นผู้สถาปนากรุงเวียงจันทน์ให้เป็นแหล่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ และก็จบการเดินทางนะครับ ก็มาถึงเวลากลับแล้วครับ ก็มาเดินชมตลาดตรงคิวรถก่อนที่เราจะขึ้นกลับนะครับ ที่จะไปที่ด่านนะ แล้วก็ลองซื้อนี่เลยครับ หนังวัว เอ้ย หนังควาย อะไรเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ก็เขาบอกว่าให้เอาไปเผาไฟนะทุกคน แล้วก็เอามาขูดขูดขูดออก แล้วก็ทำแกงนะ แต่ยังไม่รู้ว่าทำแกงอะไรนะ ไม่เคยทำ แต่ก็ซื้อกลับไปก่อนนะทุกคน ก็ มันอาจจะหากินได้ยากนะ ก็ลองซื้อกลับไปก่อน แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วเราก็มาถึงคิวรถนะครับ
เราจะกลับกันแล้วนะครับเรามาขึ้นรถ
ตรงนี้อยู่ตรงบริเวณตลาดเช้านะครับ
แล้วก็เราจะไปลงที่
ตลาดเช้าแล้วเราก็ขึ้นรถไปที่ด่านออกเมืองนะครับ โอเคสบายนะครับ เป็นรถปรับอากาศนะครับ แอร์เย็นแต่ว่าคนค่อนข้างเยอะ ค่าโดยสารตกคนละ 30 บาทครับ ประมาณนะครับ ก็นี่ก็คือหน้าตาของเงินกีบหรือว่าเงินลาวนะครับ สปป.ลาวเนาะ ก็เฉลี่ยตกประมาณคนละ 30 บาทนะครับ ประมาณเนาะ
กลับแล้วครับ กลับแล้ว เรามาถึงสถานีแล้ว เขาเรียกอะไรนะ ด่านเหรอ มาถึงที่ด่านกลับ
ตรวจคนเข้าเมืองออกออกเมือง
กาแฟขวดนะครับ 12,000 12,000 กีบ ราคาน้ำส่วนใหญ่นี่อยู่ประมาณที่ 12,000
คนหนึ่งถือได้2แพ็คใช่ไหม
นี่แต่อร่อยมาก
แพ็คเล็กหน่อย
ยี่ห้อนี้นะ ลองมาดูนะ อันนี้กลับ Thai แล้วนะครับผมก็ต้องเสีย 20 บาทนะ แต่ว่าผมหันหน้าเอกสารออกเนาะ นี่ เสียค่ากับ ค่าบัตรอยู่ 20 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็มาซื้อค่ารถกลับนะครับ คนละ 30 บาท กลับเข้าแผ่นดิน Thai นะ เมื่อกี้เราเสียค่าบัตรใช่ไหมไม่แน่ใจ ก่อนออกขาออกนะ เสีย 20 บาท ค่าปั๊มบัตร เสร็จแล้วก็ค่ารถตู้กลับ 30 บาท
ก็ขากลับก็ได้ที่นั่งนะครับผม ก็กลับแบบสบายชิวๆครับ รถปรับอากาศครับ แอร์เย็นๆ แล้วก็นี่เรากลับสู่แผ่นดิน Thai ครับ นี่เห็นหรือยัง นั่นคือแผ่นดิน Thai แล้วก็มันจะข้ามสะพานมิตรภาพ Thai ลาวนะครับ ขาออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเบียร์ลาวนะครับ ก็ได้1คนต่อ1แพ็คนะครับผม ก็แพ็คหนึ่งก็6กระป๋องนะครับ ซื้อได้ limit ได้ประมาณนี้นะครับ ที่ผมซื้อกลับมาเนาะ จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่ว่าประมาณตกกระป๋องก็ประมาณ 20-30 บาทนะครับ ไม่เกินนี้ก็ถูกมากๆเลยทุกคน ถ้าผิดพลาดขออภัยนะ จำไม่ได้จริงๆอันนี้ ทุกคนจบแล้ว ระวังเรื่องของแบรนด์เนมก๊อปนะครับ มีตรวจตอนเข้าประเทศ Thai อีกทีหนึ่งนะ ถ้าไม่อยากโดนปรับ